คือว่าตั้งแต่ตอนที่เลิกกันไปต้องบอกว่าคู่เราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตอนที่เลิกกันก็จะเป็นเรื่องของเราสองคนแล้วก็เป็นเรื่องของพ่อแม่หนูและพ่อแม่เขาแต่มันกลายเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศไปเลย
อืม
เพราะว่าเป็นคู่ที่ทุกคนมองว่าอบอุ่นน่ารักแบบทำไมเลิกกันมีลูกก็น่ารักดูแลกันอย่างดีทำไมถึงเลิกกันมันก็กลายเป็นที่เพ่งเล็งแล้วก็เกิดความสงสัยในเรื่องต่างๆแล้วก็คิดกันไปต่างๆนานาว่าฉันว่าผู้ชายอ่ะมีคนใหม่
อืม
ฉันว่าผู้หญิงมีคนใหม่แล้วก็คิดกันไปไกลมากมาย
ซึ่งอันนี้เราเลิกกันมาสองปี
สองป
สองปีไหมีคะ
กว่าๆปะจำได้ไหมเนี่ย
ถ้า จดทะเบียนหย่าแล้วกันนะครับก็น่าจะประมาณสองปีครึ่ง
ค่ะ อ๋
ครับ
ประมาณนั้น
ประมาณสอง
อ
ซึ่ง
ประมาณนั้น
ปีครึ่ง
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีการแถลงข่าวใด
อ่าไม่มีค่ะไม่มีแต่ว่าว่ามิวกี้ลงรูปเพราะว่าคือตอนนั้นน่ะมันมันโดนกระแสมากจริงๆคือหนูโดนกระแสแบบมากค่ะก็คือตอนนั้นจะมีรายการแรกเลยที่ไปออกคือเป็นรายการพี่วูดดี้เจ็ดร้อยคอมเมนต์โดนด่าทั้งเจ็ดร้อยคอมเมนต์
ๆมีไหม
ทำไมก็ถึงด่าเราอ่ะ
เขาก็บอกว่าเก่งจริงทำไมไม่ให้ผู้ชายมานั่งพูดด้วยล่ะพูดอยู่คนเดียว
อืม
แต่ในในในวิดีโออันนั้นน่ะไม่มีสักคำที่หนูว่าพี่แดนนี่เลย
อืม
เป็นการแชร์ถึงเรื่องดีๆด้วยซ้ำเป็นการแสดงถึงความห่วงใย
ค่ะค่ะ อืม
ต่างๆไม่มีการดิสเครดิตหรือการว่าร้ายหรือใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หนูไปรายการไหนก็ตามก็จะมีคนไปตามด่าทุกคอมเมนต์ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยอมรับว่าแย่มากๆเพราะว่าการที่เราเลิกกันอะเราเสียใจอยู่แล้วแล้วคอมเมนต์มันมันเป็นในเชิงลบหมดเลยแล้วก็จะเป็นคำพูดเดิมๆว่าทำไมผู้ชายไม่เห็นพูดเลยมีแต่ผู้หญิงออกมาพูด
อืม อืม
โชคดีของผู้ชายและที่เลิกกับผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันค่อนข้างเป็นบาดแผลที่เจ็บปวดมากๆพอวันนึงได้เจอพี่อ้อยหนูก็แบบบอกพี่อ้อยว่าพี่อ้อยหนูขอร้องเลยค่ะพาหนูทั้งสองคนไปออกรายการที <laughs> เพราะว่ารายการนี้คือหนูหนูเชื่อว่ามีผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ถึงสามคนและเป็นดีท็อก
ผู้ใหญ่นะคะ
ผู้ใหญ่ดีใจจังเลยเป็นผู้ใหญ่ของน้องแล้ว
ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่
หมายถึงว่าแบบ
เดี๋ยวนะพี่ขอคอมเมนต์ด่าก่อน
คราวนี้หนูจะไม่ใช่ผู้ใหญ่แล้ว
หมาย หมายถึงว่าแบบเป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือและเราเชื่อถือ
ณตอนนั้นน่ะเขาโดนเขาโดนทัวร์ลงหนัก
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครมีความสุขจังเลยจากการจากการต้องเลิกหรือความรักจบลงไม่ว่าจะยังรักอยู่อกหักหรือหมดรักหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ยดีจังเลยอ่ะมันก็มีความเศร้าอยู่แต่ณตอนนั้น
อืม
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งเรามันเป็นอะไรบ้าง
ผมก็ณตอนนั้นเนาะมันจึงก็ต้องบอกว่าประมาณ